ล้างก่อนพี่น้อง
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านหนองหญ้าที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านหนองหญ้าที่เคารพรักทุกท่านนะครับ
ล้างก่อนเนาะค่ะ
เป็นตามสายจากที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน วันนี้พบปะในวันพุธครับ ซึ่งตรงกับวันที่ 25 ธันวาคม 2567 วันนี้แรม 10 ค่ำนะครับเดือน ก็มีข่าวมานำเรียนพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบ เช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นแจ้งการ เสียชีวิตนะครับหรือว่าการถึงแก่กรรมของคุณตานำไทย เหมรา ผู้สูงอายุ ผู้หลักผู้ใหญ่ของหมู่บ้านหนองยาง ซึ่งได้ ท่านก็ได้จากพวกเราไปเมื่อ 3-4 วันที่ผ่านมานะครับ ขณะนี้ศพได้ตั้งบำเพ็ญกุศล ที่บ้านพัก การคุ้ม หลังวัดครับ ในวันนี้ตอนเย็นนะครับช่วงเย็นก็ขอกราบเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านหนองยาง ได้ไปสวด ร่วมฟังสวดพระอภิธรรม เป็นคืนสุดท้ายนะครับ เวลาก็ประมาณ 17 นาฬิกา ก็เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับไปร่วมฟังสวดพระอภิธรรม เป็นคืนสุดท้าย ซึ่งญาติ เจ้าภาพลูกหลานญาติร่วมกันเป็นเจ้าภาพมีกำหนดที่จะ ฌาปนกิจ ในวันพรุ่งนี้นะครับ พฤหัสที่ 26 ที่เมรุวัดอัมพวันบ้านหนองยาง แจ้งข่าวบอกพี่น้องชาวบ้านหนองยางนะครับ กำหนดการ ก็จะเป็นเวลาประมาณ บ่ายโมง เคลื่อนศพจากบ้านพัก มาสู่เมรุวัดอัมพวัน ก็พิธี